สวัสดีค่ะ ดิฉันวันนี้ศรีสะอาดนะคะ หรือตุ๊กนาน่าค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่ครบรอบ1ปีนะคะของนาน่านะคะ ก็ดีใจมากที่พี่ๆน้องๆชาวนาน่าแล้วก็นักธุรกิจทั้งหลายนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วก็มาร่วมกันทำบุญนะคะ แล้วก็มีการสวดมนต์108จบด้วยนะคะโอ้โหรู้สึกปลื้มแล้วก็ปิติมากนะคะ ก็ยังไง จะมุ่งมั่น แล้วก็ทำให้นาน่าก้าวต่อไปสู่สากลให้ได้นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันดีที่เราจะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานของเราคือคุณชนะศักดิ์ศรีสะอาดนะคะ ก็ยังไงขอให้พี่ชาญนะคะ คุณชนะศักดิ์ศรีสะอาดมีความสุขมากๆนะคะ แข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ